เจ้าอาวาสวัดดังย่านปากเกร็ด แจงไอ้ไข่เป็นเพียงวิญญาณใครๆก็อัญเชิญไว้ที่วัดได้ไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ จากกรณีดราม่า ไอ้ไข่เกิดขึ้นนะคะ โดยทางวัดเจดีย์ บอกว่าได้จดลิขสิทธิ์ไอ้ไข่ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วัดไหนที่มีการจัดสร้างไอ้ไข่อาจเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะคะ หลังจากกระแสไอ้ไข่ fever นะคะฮิตฮอตติดลมบนนะคะ หลายๆวัดนะคะได้มีการอัญเชิญและก็ปลุกเสกไอ้ไข่ เพื่อให้คนเข้าวัดมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรไอ้ไข่นะคะ หลังจากกระแสไอ้ไข่ fever การจดลิขสิทธิ์ไอ้ไข่นะคะกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะ บางก็เห็นด้วยบ้างก็ไม่เห็นด้วยนะคะ จากกรณีกระแสดราม่าไอ้ไข่นะคะว่ามีการจดลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะคะของแท้ต้องอยู่ที่วัดเจดีย์เท่านั้นทำให้บางวัดนะคะเก็บรูปปั้นไอ้ไข่แล้วนะคะ จากกระแสดังกล่าวนะคะพระครูกิตตินนท์เจ้าอาวาสวัดบางจากนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัด ที่มีรูปปั้นไอ้ไข่ไว้ให้คนกราบไหว้บูชานะคะ ได้เปิดเผยว่าไอ้ไข่ที่เป็นข่าวเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆในเวลานี้ทางวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ที่มีลิขสิทธิ์วัดจัดสร้างไอ้ไข่เพราะ ที่วัดมีหลวงปู่ทวดไอ้ไข่เป็นศิษย์ของหลวงปู่ทวดไอ้ไข่กับหลวงปู่ทวดสร้างไว้ที่วัดบางจากมานานแล้ว ไอ้ไข่ตามหลวงปู่ทวดมาที่วัดบางจากมีการอัญเชิญดวงวิญญาณมาไว้ที่วัดนี้ปั้นที่นี่ทำพิธีที่นี่โดยความเป็นเอกภาพไอ้ไข่เราเชิญดวงวิญญาณมาเราไม่ได้ไปเชิญ ตัวรูปแบบการสร้างของวัดต่างๆมาไอ้ไข่จึงเป็นสิ่งที่เราทำได้ถ้าบอกไอ้ไข่เป็นวิญญาณแล้วใครเชิญไอ้ไข่มาได้บ้างล่ะ เพราะว่าต้นกำเนิดที่เรารู้ว่าไอ้ไข่อยู่ที่นั่น ถ้าไอ้ไข่วิญญาณอยู่ก็อยู่เราไม่ได้ไปเอาของเขามาเราเชิญวิญญาณตรงจุดจุดนี้ของเราเราไม่เคยเดินทางไปสถานที่อื่นๆสักครั้ง เจ้าอาวาสวัดบางจากยังกล่าวอีกว่าในการจัดสร้างของวัดนะคะทำพิธีตรงจุดนี้เชิญวิญญาณตรงนี้ คนมากราบไหว้ถ้าเกิดผลจริงเขาก็มากราบขอขมาแก้บนกันจริงๆก็เป็นไปตามนี้ ไอ้ไข่ถ้าไปอยู่ที่ไหนแล้วช่วยเหลือประชาชนมันก็ดีกับทุกคน วัดใดๆก็ตามที่อยู่ไกลๆ ตามต่างจังหวัดที่ไม่มีคนไปอย่างน้อยก็ดึงคนเข้าวัดได้ส่วนหนึ่ง เมื่อดึงคนเข้าวัดแล้วใช้ชักนำไปในทางที่ดีขึ้น หากได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่แล้วมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เช่นมานั่งสมาธิภาวนาไหม สร้างบารมีส่งไปให้ไอ้ไข่บ้างไหม กรวดน้ำให้ไอ้ไข่บ้างไหม ก็ต้องมีวิธีบอกแก่ญาติโยมให้เขาทำในส่วนต่างๆ ถ้าไอ้ไข่ไปอยู่วัดต่างๆ เกิดกระแสคนศรัทธาก็ดีแก่วัดอยู่แล้ว วัดบางจากเองก็ปั้นรูปไอ้ไข่ไว้หลายตน และให้วัดต่างๆไปหลายวัดแล้ว เขาไปกราบไหว้ขอพรได้ก็ดี กับเขาจะไปแก้บนที่วัดบางจากหรือวัดไหนก็ได้แล้วแต่เขา เราไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ไข่ เราปั้นของเราที่นี่ ไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดก็เพียงเท่านั้น นี่คือที่เจ้าอาวาสวัดบางจากซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่มีรูปปั้นไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากไปไหว้ไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่นะคะ ก็ไปได้เช่นกันนะคะ ที่วัดบางจากนะคะ ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ